รวบรวมเพลงกล่อมเด็กถิ่นอีสาน ประกอบโครงงาน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เรื่อง อนุรักษ์เพลงกล่อมเด็กถิ่นอีสาน สืบสานภูมิปัญญาไทย ก้าวไกลสู่ความเป็นสากล ขับร้องโดย 1. เด็กหญิงสุมินตรารังกริน 2. เด็กชายบดินทร์จังโกด 3. เด็กหญิงกัลยาณีอิ่มเสถียร ครูที่ปรึกษาโครงงาน คุณครูนิพรไลศรีสิงห์ โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเขต 24
เพลง โอโอหลับสาเด้อ โอโอโฮโอโฮโอโฮโอ ลูกผู้ดีนอนสู่สายฝ้าย ผู้ขี้ฮ้ายนอนอู่สายไหม พอขึ้นโคกได้ไข่นกมาหา พอขึ้นผาพอได้ฮวงเผิ้งมาฝาก ลูกอยู่บ้านนอนอู่หลับตา โอโฮโอโฮโอโฮโอ
ขอขอบคุณคุณครู กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย และท่านผู้อำนวยการ โรงเรียนกาฬสินธุ์พิทยาสรรค์ ท่านดร.เสน่ห์คำสมหมาย